เอาทาเข่าบ่เนี่ย
อืม รอด่านเปิดมั้ง
ตอนนี้เราทำงานเสร็จแล้ว
จะจอดไม่ได้นะเว้ย
ด่านชายแดนหาดหาดเล็ก
เรียบร้อยแล้วนะเขารู้สึกไปได้แล้ว
โอ้โหรถสิบล้อรถ
ถอยหลังได้หรอวะออกขวาไปตะกี้
รถสิบล้อจะข้ามด่าน ตอนนี้เราอยู่ตลาดชายแดนหาดเล็ก ตราด กับกัมพูชา อุ้ย ตาปู ปูดำ
มี มีไหมเอ๊ะ
แมงดา <laughs> ปูเท่าไหร่ครับ เขาเอาหมดแล้ว
โอ้ยยังนะ มีหอดนมด้วย ถุงเท่าไหร่วะเนี่ย
หกร้อย
นี่เหรอ
ถุงละโล
ถุงเท่าไหร่ครับ
ห้าร้อยแปดสิบ นี่แค่นี้พอไปใส่ข้าวต้ม
เยอะอยู่นะสุดยอดเลย
อันนี้กินได้เลย ใส่ข้าวต้ม
ตัวใหญ่
ตัวใหญ่พัน
พันห้าสิบ
เอาไปใส่น้ำมันจะพองขึ้นมา
แห้งไหมคะ ปลาเล็กปลาน้อยอะพี่
หอมเลย เข้าไปเลยพี่น้อย
เป็นเขมรเยอะแถวนี้ ส่วนใหญ่จะมาจากจีน
อืม
ร้อยสองร้อยเยอะ
จีน เนี่ยผมก็สั่งจากจีน
อืม
เดี๋ยวนี้สั่งได้แล้วไงแว่นไม่ต้องมาซื้อแบบนี้แล้ว
ไนกี้เลยนะ
ไนกี้เลยนะพี่น้อย
เมาแล้ว พอได้
นี่ไงของทหาร
เลยแบน
ฮะ
แลนเบ
อืม
อันนี้ที่ปลาหมึกเส้นเลย
อืม
ถูกไหมคะ
นี่อันเนี้ยอร่อยพี่น้อยทอดเนี่ย
มันกระต้อยเหรอ
หมึกกระตอยขายค่ะพี่
มันกระตอยไข่ด้วย
เลย
อืม
โห
สองร้อยพี่อันเนี้ยค่ะ
เมีย เมียพี่ชอบแน่โลนึงอะครับ
น้ำหนักกิโลนึงนะคะ
อันนี้เราต้องไปล้างก่อนนะ
สองร้อยอะครับ
ค่ะ
ต้องไปล้างก่อนเปล่า
ต้องไปล้างไหมครับ
อันนี้ล้างก่อนนะพี่ล้างแล้วก็ทอดให้กรอบใส่น้ำตาลน้อยๆพี่อร่อย
ใส่น้ำตาล
ค่ะ
สองร้อย เอาป้าพี่น้อย อร่อยนะเนี่ย กินกับข้าว
ปลาหมึกนี่ก็ได้พี่หมึกแบนๆก็ได้นะคะหมึกนี่กิโลห้าร้อยเจ็ดสิบพี่น้ำหนักโลนึงเหมือนกันนะคะ
ห้าร้อยเจ็ดสิบ
พี่คอยางขายสามตัวห้าสิบแบบนี้เลยพี่ซื้อแบบนี้กำไรพี่อร่อย
อืม อันเนี้ย
พี่เอาเป็นโลให้หนูห้าร้อยห้าสิบเองพี่เนี่ยหนูลดให้
อันนี้เขาเรียกว่าอะไร
หมึกฝอย
อันนี้ปลาหมึกเส้นค่ะ
หมึกบด เนี่ยเท่าไหร่ครับ
ถุงเท่าไหร่
ถุงเนี่ยนี่พี่เอาสองร้อยค่ะ
เออ
ลองทานดูไหมคะชิมดูได้นะ
มัน
โลนึงอะครับ
มีเป็น
น้ำหนักโลนึงค่ะ
สอง ร้อยห้าสิบเลย
เอาเปล่าเนี่ยสองร้อยอะครับ
อันไหนคะ
อันเนี้ย
สองร้อยค่ะพี่ พี่
หมึกกระตอยไข่
หมึกกระตอยไข่ค่ะพี่
เราต้องไปไปล้างก่อนใช่ไหม
พี่คะจะทำให้อร่อยก็พี่เอาไปล้างแล้วก็ตากให้มันเนื้อมันจะแห้งน้ำก่อนนะ
ต้องเอาไปล้าง
เอาไปทอด
ล้างแล้วก็ตากแห้ง
ล้าง ตาก
ค่ะตากให้แห้งก่อนแล้วเอาไปทอด ไม่ต้องแห้งมากพี่ให้มันสะดิดน้ำนิดหน่อยอ่ะ ค่ะแล้วก็เออพี่เอาไปทอดให้กรอบแล้วใส่น้ำตาล
ใส่น้ำตาลด้วย
รสชาติอร่อยค่ะ
น้ำตาล
อ๋อ
ถ้าไม่ชอบหวานก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะ
โรย
ถุงนึงครับ
โรยน้ำตาลนิดนิดหน่อยก็ได้ พี่ไม่ชอบเป็นปลาหมึกแบนๆนะพี่ครึ่งโลก็มีขายนะพี่
อ๋อตังค์ไม่พอครับ
ย่างอร่อยนะคะพี่
ชอบครับแต่ตังค์ตังค์ไม่ถึง
ค่ะ นะคะพี่ขอบคุณมากค่ะ
ครับ
สองร้อยเจ็ดสิบป่ะพี่ครึ่งโล
อันไหนครับ
เป็นแบบแบนๆเนี่ยพี่ เนี่ยครึ่งโลเยอะนะคะ สองร้อยเจ็ดสิบบาทนะ พี่ไปซื้อที่ตลาดข้าวย่างขายสามตัวห้าสิบแบบนี้เลย
อ๋อ สองร้อยห้าสิบได้ไหมครับ
<laughs> สองสองเจ็ดนี่หนูกำไรพี่ได้สิบบาท <laughs> ค่ะไม่กล้าขายพี่แพงแล้วหนูขายเขาถุงสามร้อยแล้ว
อ๋อ
ค่ะครึ่งโลหนูขายคนอื่นสามร้อยแต่นี่คิดแค่สองเจ็ดพอแล้ว
ได้ครับถุงหนึ่งครับ
ค่ะเอาถุงนึงนะคะ ซื้อแบบนี้กำไรพี่มันเหลือได้เยอะอะ
สองร้อย
สวยด้วยพี่หนู
สองร้อยเจ็ดสิบ
สองเจ็ดนะคะพี่
ครับผม
ค่ะ
นี่ครับ
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณนะคะที่ชวนหนุนนะคะ
ครับ
เวียดนามหนุนเอกค่ะพี่ เดินไปทะเลก็ได้พี่มีทะเลถ่ายรูปเล่นก็ได้วิวสวยนะ
ใช่ปะ
เดินลงทะเลไปเลยไม่ได้ไป
ค่ะเดินลงได้
ก็ลอง
<laughs> กระโดดน้ำได้ค่ะ
นี่รอตายแล้วเรา
ลองมาดูจะเรียกอะไร
หึ มีประกัดด้วย
โอ้โห
โอ้โห
คนละโลก โอ้โหตอนเย็นๆนะ
นั่งกินนั่งตกปลาตรงเนี้ยนะ
กลางโต๊ะ
มาได้นะเขาไม่ห้ามนี่ นี่บ้านหลังนี้สบายเลย
ก็นั่นต้องบ่อน
สองร้อยกับสองร้อยเจ็ดสิบสี่ร้อยเจ็ดสิบบาท นึกว่าจะไม่โดนโดนจนได้
เรือมีเรือเล็กๆไปได้เลยนะ
ใช่ เขาจะยิงไหมล่ะ
โก้ไม่ขอเบอร์มัน
ขอทำไมล่ะโอ้
โอ้จะได้มาโทรมาสอบถามเรื่องราคาหมึก
เฮ้ถูกนะเขาแบ่งครึ่งโลข้างบนไม่มีครึ่งโลอะ
ราคาเต็มเลยอันนี้เท่าไหร่นะสองร้อย
สองร้อยกับสองร้อยเจ็ดสิบ
สองร้อยเจ็ดสิบอันนั้น ถ้าเอาโลหนึ่งก็เป็น สี่ร้อยเป็นห้าร้อยห้าร้อยสี่สิบ มันให้สี่ร้อย
อืม ไปตาตามหาแล้ว
เดี๋ยวเรา
อันนี้กินยันสิ้นเดือนเลยนะ ทอดวันละสามตัว
สุดไปยังไงหรอ
นี่เป็นปลาแบบนี้ก็ได้พี่เนี่ยครึ่งโลร้อยหนึ่ง
ครึ่งโลร้อยหนึ่ง
ค่ะครึ่งโลร้อยหนึ่งนะพี่ได้เยอะนะเนี่ยอันนี้ครึ่งโล
ปลาหวาน
ค่ะปลาหวานใส่งาพี่รสชาติอร่อย
เอาเปล่าพี่น้อย
ค่ะ
ติ๊กตอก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 
ครึ่งโลร้อยหนึ่งพี่อร่อย ฮัลโหลค่ะพี่ ถ้าพี่เอามาข้างล่างเลยของมา
น้ำหอม
นี่ไงเสี่ยโอ๊ตเขาบอกว่าเขาจะหาซื้อ
อ๋อเดี๋ยวพี่เอามาเลย
อะไรชุดตัดเล็บอ่ะ
เมายัง เอาปะเนี่ย
ที่แค่ฟัน
เนี่ยเห็นบอกว่าอยากได้ชุดตัดเล็บไอ้ที่มันเป็น อ่ะเท่าไหร่นะ
ร้อยร้อยเจ็ดสิบค่ะ
ร้อยเจ็ดสิบ
เนี่ยอยู่กับแม่ค้าเนี่ย
ร้อยเจ็ดสิบ
ร้อยเจ็ดสิบบาทค่ะ
ร้อยเจ็ดสิบบาทเนี่ยไงแม่ค้าอยู่เนี่ย
ร้อยเจ็ดสิบพี่ชายค่ะ กระเป๋ามีกระเป๋ามีหลายสี
เนี่ยเป็นกระเป๋าก็มีนะเนี่ยเนี่ยแบบนี้เลยอ่ะ
เอาสีดำนี่พี่ไม่เลยไม่สวยนะ ใช้ง่ายพี่อันนี้เวลาหยุดใช้กระพับไปเลย
เป็นกระเป๋าเลย ราคาเท่ากัน
เท่ากันเลยพี่แต่อันนี้มันจะเป็นสีขาวเนี่ยสีเทา
อืม
จะเอาสีดำหรือสีเทา
อันนี้สีเทา
มีสองสี
หนูขายสองร้อยฝาแต่พี่เข้าอุดหนุนปลาหมึกแล้วพี่บอกพี่ด้วย
ลดแล้วลดแล้ว
ค่ะพี่อุดหนุนปลาหมึกแล้วร้านเดียวกันก็ลดอ่ะอันนี้ให้เลยพี่
อืม
หนูขายเขาสองร้อยยี่นะแต่นี้ร้อยเจ็ดสิบบาทให้มันมีสามสิบชิ้น
เขาเอาเขาเอาด้วยร้อยเจ็ดสิบ
อันนี้สามสิบชิ้นให้มันใช้ง่าย
ลดได้เท่าไหร่ครับ
ราคานี่เลยพี่ ค่ะ <laughs> น้อยน้อยพี่ไม่กล้าขายพี่แพงหรอกพี่อุดหนุนของปลาหมึกแล้วพี่อันนี้หนูไม่ตัดราคา
เขาบอกที่แรกเขาขายสองร้อยกว่าบาทนะเห็นเราซื้อปลาหมึกแล้วเขาก็เลย
<laughs> ลดให้ค่ะ
ขายให้ร้อยเจ็ดสิบ อ่ะอีกหน่อยร้อยห้าสิบ
อ่ะ ร้อยหกไปมาค่ะขอสิบบาทให้พี่ ค่ะ
ร้อยหกสิบ
ร้อยหกสิบ
ค่ะ
อ้าวเคาะยังเคาะเคาะ
ขออีกนิดนะ
ลดแล้วค่ะลดหมดแล้วพี่
เอาอีกเหรอ
ค่ะ
สีอะไรก็ได้ใช่ไหม
สีดำสวย
สีดำนี่สวยพี่ไม่เลอะด้วย
เอาโก้จ่ายจ่ายตังค์ก่อน เดี๋ยวให้โก้
ช่วยยกของให้นะ
อะไรจ้ะ
ซื้อเต็นท์ซื้อที่นอนซื้อถุงนอน
ครับ
ของเก่าของ
อืม ครับ
อันใดจ้ะ
จะไปเข้าค่ายแล้วตาจะไม่นอนข้างบน
หนึ่งสอง
อุ้ย สามเลยเต๋
อืมอันนี้เต็นท์
โอ้นี่หนาดีนะเนี่ย
อืมแค่นี้แหละ
ไป
ไม่ได้สร้างซื้อก็ได้ของนอนนี่ก็ได้
หมดเกลี้ยงแล้ว
อืมเต็นท์
อ่ะเรียบร้อยครับ อ่ะซื้อปลาหมึกอีก
ได้นานเลยใช่ไหม ไม่ไม่ขึ้น
อยู่ได้นะ
ไปนานค่ะ
โอ้ยจะปิดปี แห้งแล้ว
อันนี้มันถุงละ หนึ่งโล หนึ่งโล ไม่ขายแล้ว
อืม
ดีก็คือ อันนี้เท่าไหร่นะ
อืมอืมอืม ให้น้องกินด้วย
หนูให้กินค่ะแต่ใครอยากกินหนูไม่กินเดี๋ยวมัน มาจะมาจะใช้ยาแต่จะเต้น
เรียบร้อยครับ ตลาด ชายแดน มีอยู่ประมาณ สิบล้านได้นะ
อืม
นะ ไม่เกินมัน มันเจ๊งไปแล้วมันมันมันเจ๊งอ่ะ น่าจะนู่นนะโควิดหายคนน่าจะเยอะแต่ส่วนใหญ่ตรงเนี้ยคนเหมือนว่า มาเข้าบ่อนเฉยๆอ่ะไม่ได้เน้นเดินตลาดหรอก แต่ก็น่าจะพอมีบ้างแต่ร้านมันก็ไม่ได้เยอะอะไรเหมือน พวกชายแดนอื่นนะ ก็โดนแค่แต่ช่วงของของเล่มันถูก ของพวกปลาหมึกแห้งเนี้ยถูกกว่า
ถูกจริง
ถูกกว่าที่อื่นอยู่ หลายบาทอยู่
เออปลาหมึก
ไอไอหมึกกระตอยเนี่ยรู้สึกซื้อบางแสนมัน
น่าจะสี่ร้อยนะ
ครึ่ง ครึ่งโลสองร้อยอ่ะใช่ไหม
สี่ห้าร้อยอ่ะ
ผมไม่จำได้ว่าอ่างศิลามันครึ่งครึ่งโลสองร้อยนี่แหละ
แต่เขาบอกให้ไปล้างก่อนใช่ไหม
ใช่มันเค็มมันเค็มมากไง
ล้าง ล้างแล้วก็
ตากให้แห้ง
ตากให้มันหมาด
อืมแล้วก็ทอด
เออ
แต่มันใส่น้ำตาลนิดนึงเพื่อลดความเค็ม
น้ำตาลเลยหน่อยนึง
นะครับ ก็ได้คนละนิดคนละหน่อยตาได้เยอะสุดเลย
ตาโดนไปยังพันเหรอ
เหมา เหมาเต็นท์
พันหก อ่า
พันหก
ตาโดนหนักกว่าเพื่อน
ได้ที่นอน ได้เต็นท์เต็นท์มุ้งอ่ะ
เออกลางนอนได้สามคน
กลางจริงได้คนเดียว
เออใหญ่ใหญ่ ซื้อเต็นท์โยน
เต็นท์โยนนะเก็บง่าย เรือ เรือขึ้นมาอยู่บนนี้ได้ไง เดี๋ยวดูวิวข้างๆนะ วิวทะเล ว้าว